คริสหอวังเดินสับนุ่งชุดล่าสุด คุยกับประกันจำเป็นต้องแซ่บขนาดนี้ไหม สวยเป๊ะอีกคนละจ้าสำหรับคริสหอวัง นักแสดงสาวสวยที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน ที่เริ่มเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นจากบทบาทนางเอกในภาพยนตร์เรื่อง รถไฟมาหานะเธอ ประกบคู่กับเคนธีรเดชหลังจากนั้นเธอก็มีผลงานอื่นๆตามมาจำนวนมากทั้งละครโฆษณานางแบบ สู่มาเป็นเทรนเนอร์รายการ The Face Thailand ล่าสุดคริสหอวังทำแฟนคลับฮือฮาอย่างมาก เมื่อเธอโพสต์ภาพสุดแซ่บมาในชุดเดรสสีดำสายเดี่ยวคอลึกแหวกข้างสุดเซ็กซี่โพสท่าริมถนน และขณะกำลังข้ามถนน ที่มองมุมไหนก็เป๊ะไม่หลุดเฟรมเลย พร้อมระบุข้อความว่าโทษทีพอดีประกันโทรมา ซึ่งนอกจากคว้าใจแฟนคลับไปเต็มๆแล้ว เพื่อนพี่น้องคนในวงการบันเทิงก็ยังอดใจชมไม่ได้เลยจ้า